ในบูท MG ในงาน Fast Auto Show ครั้งนี้นะครับไฮไลท์เด่นๆนะครับจะมีรถอยู่ 2 คันนะครับ คันแรกก็คือที่อยู่ทางซ้ายผมก็คือตัว MG5 นะครับ เป็นรุ่นที่เสริม line up เข้ามาคือรุ่น MG5 D Plus นะครับหรือว่า D บวกตัวนี้นะครับออปชั่นเหมือนกับตัวท็อปทุกอย่าง ตัดออกแค่ iSmart แต่ได้ราคาที่ย่อมเยาลงมานะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันส่วนอีกคันหนึ่งนะครับ ใครที่อยากได้รถ Plug-in Hybrid ในราคาที่เอื้อมถึงนะครับ ก็มีนู่นเลยครับ MG HS PHEV ครับสองคันนี้จะเป็นไฮไลท์เด่นที่อยู่ในบูธของ MG ปีนี้ เดี๋ยวตามผมมาดูกันครับ ตัว MG5 นะครับ ตัว D Plus นะครับ การตกแต่งก็ยังเหมือนเดิมนะครับ กระจังหน้ามีกล้องให้นะครับโลโก้ MG นะครับ ตัวสเกิร์ตด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลาย Kevlar ครับอันนี้นะ ถัดมาด้านข้างนะครับ ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ มี daytime ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ล้อนะครับเป็นล้ออลลอยนะครับ มีดิสเบรกนะครับ ตัวนี้เป็นล้อขนาด 215 50 R17 นะครับ ใช้เป็นยางของ Maxxis นะครับ ตัวนี้มีกล้องรอบคันเลยนะครับ ตัวนี้ก็มีกล้องอยู่นะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ การเข้ารถก็เป็นแบบ keyless entry นะครับ ด้านหน้า ตัวนี้ครับที่จะเหมือนกับตัวท็อปเลยก็คือมีซันรูฟนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นแม็กแบบเดียวกันเลยนะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ LED เข้ามาให้นะครับ มี diffuser ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ทำปลายท่อแบบ 2 ฝั่งนะครับ มีกล้องมองหลัง นะครับ กระจกอะไรต่างๆ ตัวนี้รองรับ E85 ด้วยนะ ไม่มียางอะไหล่เป็นชุด kit มานะครับ ตรงนี้ ตามผมมาดูภายในกันครับ ภายในครับของตัว MG5 นะครับ เข้ามาดูนี่ เหมือนกับตัวท็อปทุกอย่างเลยครับตัว D+ นะครับ ตัวนี้มีซันรูฟด้วยนะครับ แต่ว่า ไม่มีแค่ iSmart นะครับ การสั่งงานด้วยเสียงไม่มีนะครับ แค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นก็เหมือนกันหมดการตกแต่งภายในอะไรต่างๆ เบาะวัสดุนะครับ เบาะเป็นแบบ ไม่ใช่ two-tone เลยนะ เพราะว่ามี 3 สีนะครับ เบาะตรงนี้แล้วก็ด้านแผงด้านข้างนะครับ บุแบบ soft touch นะครับ จับแล้วให้การสัมผัสที่รู้สึกดีนะครับ ดูมีความเป็นพรีเมียมนะครับ มีที่วางของนะครับ เบรกมือไฟฟ้าพร้อมด้วย auto brake hold นะครับ ที่วางของอยู่ตรงนี้ USB 2 จุด มี outlet อีก 1 จุดนะครับ ตรงนี้เครื่องยนต์ยังเป็นบล็อกเดิมอยู่นะครับ ขนาด 1.5 ลิตรนะครับ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมหรือว่าอยากจะเข้ามารับโปรโมชั่นในงาน Fast ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนใครที่สนใจซื้อรถนะครับ ช่วงนี้ MG นะครับ มีโปรโมชั่นอยู่จนถึงสิ้นเดือนนี้ครับ ทุกรุ่นครับ ขับฟรี 90 วัน ส่วนดอกเบี้ยอัตราพิเศษนั้นก็จะเป็นแต่ละรุ่นไปนะครับ ดูที่บอร์ดได้นะครับว่ารุ่นไหนดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ใครสนใจนะครับก็มาชมได้ในงาน Fast Auto Show ครับ ก็จะมีโปรโมชั่นของงานด้วย หรือว่าถ้าไม่สะดวกก็ไปได้
นะครับที่โชว์รูม MG ทั่วประเทศ
ครับ